พอถึงเวลา รู้เลย
ทุกคนครับตั้งแต่อาจารย์ทำพิธีมานี่เป็นครั้งแรกที่มีอุปสรรคมากที่สุดพิธีนี้คือพิธีสวดถอดถอนถอดถอนสิ่งไม่ดีออกจากดวงของทุกคนที่บูชาเบี้ยหนุนดวงพญาครับ และเป็นพิธีที่เจ้ากรรมนายเวรแรงมากๆตามความเชื่อแล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาจะรังควานและขัดขวางไม่ให้เราได้ดีครับไม่ให้เรามีความสุขพิธีนี้จะทำให้ทุกคนดวงดีขึ้นเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่มีอุปสรรคมากขนาดนี้ครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าอุปสรรคเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับในตอนกลางวันอาจารย์ให้โดนัทจ้างคนไปทำความสะอาดบนเจดีย์ที่ยอดเขาเพื่อเตรียมทำพิธีครับหลังจากคุยกันตกลงกันเสร็จแล้วพอถึงเวลาปรากฏว่าคนที่จะรับจ้างเราหายไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้สุดท้ายกลายเป็นวายุแล้วก็โดนัทและทีมงานต้องช่วยกัน
คือที่เหนื่อย ไม่ใช่รอบนี้รอบแรก
มารอบที่ห้า
ทั้งวันมารอบที่ห้าแล้วขึ้นลงเนี่ย
ทำให้วันนั้นทั้งวันทีมงานเดินขึ้นลงภูเขาแทบทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมประรำพิธีให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น ยังไม่หมดนะครับเรื่องของไหว้และก็บายสีที่เราสั่งไว้จากที่ร้านรับปากเรานะครับว่าจะมาส่งภายในสองทุ่มและนอกจากนี้ก็จะเอาคนมาช่วยขนของแล้วก็จัดสถานที่ประรำพิธีช่วยเราแต่ปรากฏว่าจนถึงสองทุ่มเกือบสามทุ่มยังไม่มาเลยครับ ตอนนั้นโดนัทแล้วก็ทีมงานอยากให้อาจารย์ไปพักก่อนนะครับเพราะว่าคืนนี้ต้องทำพิธีทั้งคืนและเวลาในตอนนั้นก็ประมาณสามทุ่มกว่าแล้วแต่อาจารย์ก็บอกเด็กๆนะครับว่าถ้าเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยด้วยกันอาจารย์ตัดสินใจช่วยกันยกของขึ้นภูเขาเพื่อทำพิธีด้านบนครับซึ่งยกกันหลายรอบมากๆเพราะว่าเรามีเวลาในการจัดประรำพิธีไม่กี่ชั่วโมงเอง
โอ้ไปต่อครับ อันนี้ครึ่งทาง
ระหว่างทางไม่มีไฟส่องสว่างนะครับและบันไดสูงชันมากๆคือถ้าพลาดลื่นหรือตกลงไปนั่นหมายถึงชีวิตครับแต่ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าดวงของลูกศิษย์ทุกคนที่ฝากมาทุกคนล้วนมีความหวังว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ขอไฟข้างล่างมองไม่เห็น
หมดไหม
เขาบอกหมดแล้วนะ
ข้างล่างหมดยัง
พี่อุ้มก่อน
บุญใหญ่นะ
ใหญ่จริงค่ะ
กว่าจะขนของไปถึงด้านบนเล่นเอาหอบเลยครับ เพราะว่าวันนี้ทั้งวันเราเดินขึ้นลงอย่างน้อยคนละหกรอบ และทุกรอบต้องขนของตลอดเลยครับ ดูของที่ต้องทำพิธีสิครับ ไม่ใช่น้อยๆเลย ขนของเสร็จต้องช่วยกันจัดประรำพิธีนะครับ จัดดอกไม้ของไหว้ และต้องทำกันเองด้วย ซึ่งกว่าจะเสร็จก็ปาไปเกือบเที่ยงคืน โชคดีที่ลูกศิษย์แถวนั้นได้ข่าวนะครับ ก็รีบมาช่วยไม่งั้นจัดไม่ทันแน่ๆ เพราะว่าพระอาจารย์หลวงสัตว์ท่านบอกว่าต้องจัดให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น หลังจากเตรียมของเสร็จเรียบร้อย เรากลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาใหม่ครับ โดนัทวายุกลับมาถึงประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับ สรุปว่าไม่มีใครได้นอนเลยครับ มาถึงแล้วก็รีบขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปดูความเรียบร้อยของพิธี
สวัสดีครับ ตอนนี้ ตีสองกว่าแล้ว ต้องรีบขึ้นไปทำพิธีบนเขาแล้วนะครับพระอาจารย์บอก ก็ ต้องเอาของไป ข้างบน นะครับ เมื่อวานนี้แค่นิดนึง วันนี้ต้องเอาเพิ่มอีก
ส่วนพระอาจารย์หลวงศักดิ์ท่านก็ไม่ยอมขึ้นเขาจนกว่าจะได้ฤกษ์ที่ดีที่สุด นั่นก็คือเวลาตีสองครับ
พอถึงเวลา รู้เลย
ทุกคนดูสิครับ ไม่ใช่แค่อาจารย์และทีมงานที่มีความตั้งใจในพิธีในครั้งนี้ แต่พระอาจารย์หลวงศักดิ์และเกจิทุกรูปก็ต้องปีนเขาขึ้นไปตอนตีสองเพื่อทำพิธีสำคัญในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์หลวงศักดิ์ครับ ที่ผ่านมาถ้าใครโดนของชาวบ้านก็จะพามาหาพระอาจารย์หลวงศักดิ์นะครับ และท่านก็ใช้ขันน้ำมนต์นี้ที่มีอายุหลายสิบปีทำพิธีถอนของให้ทุกคน และหลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคนโดนของอีกเลย พิธีในวันนี้เป็นพิธีสวดถอดถอนของไม่ดีออกจากดวงของทุกคนนะครับ ส่วนเดือนหน้านอกจากสวดถอดถอนของที่ไม่ดีแล้ว ยังมีพิธีสวดเอาของคืนด้วยนะครับ หมายถึงการสวดเพื่อเรียกของของเราคืน เช่นเงินทองของเราที่สะสมมาในอดีตชาติ หรือของที่หายไป เงินที่คนยืม ของที่โดนโกงไป พิธีเดือนหน้าจะทำให้ทุกคนได้ของคืนเร็วขึ้น และของที่เป็นของเราเราก็จะได้คืนครับ ส่วนอาจารย์นั่งกรรมฐานรออยู่ด้านบนครับ เพราะวันนี้พระอาจารย์มอบหมายให้อาจารย์อัญเชิญปู่ย่าพญานาค พระอาจารย์บอกว่าอัญเชิญจนกว่าฝนจะตกก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนั้นพยากรณ์อากาศมีโอกาสฝนตกเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ช่วงที่อาจารย์ทำพิธีอัญเชิญปู่ย่าพญานาค ก็เกิดลมแรงและก็ฝนตกลงมา จนเทียนทั้งหมดในพิธีดับหมดเลย ถือว่าปู่ย่าพญานาคมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บนยอดเขานอกจากจะมีเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นที่บรรจุดวงของเราทุกคนแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือสรีระสังขารของพ่อท่านแก้วครับ และตอนนั้นทุกคนรู้ไหมครับว่าโดนัทต้องนำบายสีไปถวายสักการะพ่อท่านแก้ว แต่โดนัทไม่กล้าไป พระอาจารย์ท่านจึงนำทางไป ทุกคนรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่ถวายเสร็จได้ยินเสียงเคาะกระจกตรงพ่อท่านแก้วแรงมากๆถึงสามครั้งต่อกันครับ
ธูปมาด้วยนะ
นะครับปักที่บายสีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ห้าก้าน
แล้วตอนพระอาจารย์มานะ เสียงคนเคาะ ตอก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 อย่างนี้
หลังจากอาจารย์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อย พิธีก็เริ่มเลยครับ เริ่มพิธีประมาณตีสองกว่าๆนะครับ และตอนนั้นทำพิธียาวจนถึงฟ้าสาง ให้เห็นเป็นแสงแรกของวัน ช่วงที่ทำพิธีมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ทั้งลมพัดแรงเป็นช่วงๆ บางครั้งได้ยินเสียงคนร้องไห้ บางครั้งได้ยินเสียงเด็กร้องไห้นะครับ พระอาจารย์ท่านบอกนะครับว่าเจ้ากรรมนายเวรของหลายๆคนแรงมากๆเสียงเด็กร้องมาจากคนที่เคยทำแท้ง หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับการทำแท้งครับ
ตันเตชะสาเตชยเตสังธรรมันจะสังฆาจะอาทะเรนะนะมา
พิธีในครั้งนี้เข้มขลังและก็ยาวนานมากๆ จนถึงแสงแรกของวันครับทุกคนดูนี่สิครับ นี่คือชันโรงที่เป็นส่วนสำคัญในการทำเบี้ยดวงพญา เบี้ยแก้ทุกชนิดต้องมีชันโรงนะครับ เพราะว่าพุทธคุณสูงมากๆ และก็มีพุทธคุณในตัว แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าชันโรงนี้มาเกาะอยู่ที่ตัวอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์นั่งทำพิธี และไม่ยอมบินไปไหนเลยจนอาจารย์เดินลงมาด้านล่าง อาจารย์ก็เลยบอกนะครับว่าเสร็จพิธีแล้วกลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยวจะบินขึ้นกลับไปลำบาก เดือนหน้าจะมาทำบุญอีก พออาจารย์พูดจบปุ๊บบินหายไปทันทีเลยครับ
จะนั่งสมาธิกรรมฐาน
แล้วก็ตอนที่นั่งทำพิธีเขาก็
ใช่ไม่ไปไหนเลยยังยาวเลยครับ
อยู่ตรงนี้ อืมอยู่อย่างนี้ตลอดเลยไม่ไปไหนเลย
อย่างนี้
เนี่ยเอาบุญมั้งเนี่ย เป็นพิธีที่อาจารย์ทีมงานและครูบาอาจารย์ทุกรูปตั้งใจมากๆนะครับ แต่ก็คุ้มค่ากับความตั้งใจ เพราะว่าปัจจัยจากการเช่าบูชาเบี้ยหนุนดวงพญานี้ จะนำไปบูรณะโบสถ์และก็ที่สำคัญ หลังเสร็จพิธีแรกในวันนี้ มีลูกศิษย์ลูกหาที่ฝากดวงเข้ามา ได้รับข่าวดีกันเยอะมาก ยินดีกับความสำเร็จของทุกคนนะครับ และอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่าน พบกันอีกครั้งเดือนหน้าสำหรับพิธีสำคัญ ก่อนจะถึงพิธีหนุนดวงพญาครับ